สมิธสลับที่กับเต้ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่หัวไม้
สมิธสลับที่กับเต้
สมิธอยู่กับเดนิสเต้
ตียื่นไว้ตีเออ
สะอาดเลย
เอาอีกแล้ว
เต้ขึ้นมา
อย่าเลย
เต้เจอวะ
ไม่ผมละมาค่ะ
ตีโอเคไหม
โอเคครับผมโอเค
โอเคครับ
อันนี้เนาะ
เออ
เอาเป็นภาษากลางนะครับ
พี่อาร์ตค่ะ
ครับ
กับโปรเจกต์นี้
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ครับผมก็ผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหลาขาซิ่งนะครับ ก็เรื่องนี้ก็จะเป็นละครแนวดูสบายๆครับ เป็นแบบว่าละครดูแล้วอารมณ์ดีมีความสุข แล้วก็เน้นเขาเรียกอะไรนะเน้นความเป็นอีสานตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ
อยู่ในบ้านเลย
ไทยบ้านเลย
แต่ละคนที่ cast มาก็คือต้อง cast หมด
ต้อง cast หมดครับ ต้อง cast หมดทุกคนแล้วก็โชคดีที่มีคนพูดภาษาอีสานได้ประมาณหนึ่งนางเอกของเราน้องเดนิสพูดได้ พี่ตีน้องบี
พ่อใดครับแบบ
ได้ปะครับ
ก็ได้เลยตี
ได้นะครับ โอเค
ฝืนเนาะ
ครับฝืนนิดนึงไม่ค่อยออกปาก
แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือพระเอกฮะ ทุกวันนี้เขาใช้ภาษาอีสานเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นชีวิตประจำวันเป็นภาษาหลักภาษาแม่ไปแล้ว
ได้จากเรื่องนี้เลยนะครับ
เนาะ
จริงๆ คือสมิธเคยพูดภาษาอีสานมาก่อนหน้านี้
ไม่เคยเลยครับ แต่พอจะได้รับเรื่องอีสานผมรับเลยเพราะผมอยากพูดมานานแล้วแต่ว่าไม่ได้มีโอกาส
ต้องไปเรียน
เรียนครับเรียนอยู่เดือน2 เดือนนะครับ ทุกคนเลย
แล้วเราก็จะมีเป็นครูอีสานนะครับ ไปที่กองทุกวันอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเช็คสำเนียง
เช็คสำเนียงใช่เช็ค
ไม่ปล่อยหลุด QC ใช่ไหม
เช็คสำนวนเช็ค grammar เช็คทุกอย่าง
ให้มันเป๊ะพูดถึงเรื่องบ้างเรื่องราวมันมีความแบบว่า
ให้ใครเล่าดีฮะ
สนุกสนานทางเรื่องหันอยู่นะคะใครดี
ให้ใครเล่าดีนางเอกเล่า
ได้ค่ะคือเรื่องราวมันจะเป็นศึกระหว่างสองหมู่บ้าน คือจงกงกับจางปาง คือเขาแข่งกันมาตั้งแต่รุ่นปู่จนมาถึงรุ่นเราก็คือยังแบบแข่งกันทุกเรื่องอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ต้องมาเจอพระเอก
ใช่เราก็ต้องมาเจอเขาแล้วเราก็เหมือนเป็นรุ่นลูกที่ยังแบบว่าเหมือนศึกมันจะเอ๊ะจบที่คู่เราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็ต้องไฟกันทุกวัน
ใช่ค่ะ ก็คือเจอหน้ากันไม่ได้เลย เป็นตีอย่างเดียว
เห็นเงาก็ยังเหยียบอะค่ะ
โอ้ขนาดเลยกระโดดยังไงกระโดดเหยียบยังไงเหยียบเงาอ่ะ
กระโดดเหยียบบี้เลยค่ะ
เอออาสมิธ
ไม่ใช่ไม้นะเนี่ย
มันมาโปรเจกต์นี้มันเป็นไงบ้าง
ก็ เราได้เห็นมากกว่าความเป็นอีสานนะครับคือด้วยพี่อาร์ตพี่ทรายพุ่มกับพี่โนก็เห็นว่าอยากจะ ใช้เป็นจังหวัดบึงกาฬเพื่อเป็นการนำเสนอให้จังหวัดนี้คนรู้จักมากขึ้นเพราะจริงๆจังหวัดบึงกาฬสวยมากแบบมีที่เที่ยวสวยเยอะมากๆ แล้วก็ภาษาเขาก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับอีสานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาซึ่ง น้อยคนอาจจะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วบึงกาฬสวยมากแค่ไหน
เรื่องนี้ก็จะได้เห็นเต็มๆ
ไปหลายที่ครับ
วินานไหมครับพี่อาร์ตกว่าจะปั้นแบบว่าวิวต่างๆสถานที่
ก็คือเราอยู่บึงกาฬกันกี่วันเนาะจำไม่ได้
3วันค่ะ
3 วัน
3วัน
ก็คืออัดแน่นนะฮะหมายถึงว่าในแต่ละวันในแต่ละที่ที่ไปถ่ายก็คืออัดแน่นกันเต็มที่แล้วก็มีทั้งแดดมีทั้งฝน
หมอกมาหมด
ทั้งหมอกทั้งมาหมดทุกสิ่งอย่าง แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วน้องๆ ทุกคนก็สู้กันมากอะไรเงี้ยครับทีมงานทุกคนก็สู้กันมาก และอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวนะบอกพี่ๆไหมว่าเรามูกันไปกี่รอบฮะเราไหว้อะไรกันไปบ้าง
ไปถึงที่เนาะ
ต้องใช่
ก็ ที่มูอยู่แล้ว
เราไปถึงที่เราต้องนิดนึงอะ
ได้ครบไหมคะ
ส่วนใหญ่จะเป็น เราใครมูนะ
เบาไปไป เบาแล้วก็ไป
ใครมูส่วนใหญ่จะเป็น <laughs> ขามู
นี่เหรอ ได้มาบ้างไหมคะ
ก็ดีค่ะดีได้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วด้วยแบบไหว้พญานาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าเราเป็น ตั้งแต่เกิดมาก็อะไรอย่างงี้เกิดอะไรขึ้นคะ ค่ะ
ตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วบ้านนู้นล่ะคะอ่ะพี่ตีน้องบีมาร่วมโปรเจกต์นี้
อ่า
ไฟดับเลย
ของแรง ของแรง
เพิ่งจะบอกว่ามู
ถึงบ้านนู้นค่ะถึงบ้านนู้นถึงบ้านนู้น
ตีกับบี เอา
น้องบีก็อยากจะฝากละครเรื่องนี้ เพราะว่าที่เราถ่ายทำมารู้สึกว่าในละครเรามันได้เห็นวิถีชีวิตของชาวอีสานจริงๆ ถ้าเกิดว่าแบบใครที่เป็นคนไกลบ้านหรือว่าทำงานต่างถิ่นถ้าได้ดูละครเราก็จะแบบรู้สึกว่าได้คิดถึงบ้านขึ้นมา
คิดฮอดบ้านเนาะ
แม่ทุกคนก็สิคิดฮอดถ้าชาวอีสานไปเฮ็ดงานที่อื่นเนาะก็สิคิดฮอดบ้านแต่ในเมืองของเราก็สิแบบคลายความคิดฮอดไปได้ประมาณนึงเลย
อื ม
ส่วนตีชอบตรงที่แบบในละครเรื่องเนี้ย มันเป็นละครที่ใช้ภาษาที่อีสานเขาจะใช้กันจริง ๆ มันเป็นภาษาแบบมนุษย์ที่เขาพูดกันอ่ะแบบว่าติเป็นคนที่แบบจากคนดูละครมาจนแบบได้เล่นละครเนาะติก็จะมีความแบบรู้สึกว่าไม่ชอบแบบบทละครที่เป็นละครละครแบบดูรู้เลยว่าละครซึ่งชีวิตจริงไม่พูดกัน แต่ว่าติประทับใจในเรื่องนี้ที่แบบบทมันเป็นคำพูดที่แบบ นางเอกสามารถแบบว่าพูดกับพระเอกได้ว่า บักสันดาน
เออ
เฮ็ดสิได้จังไดอะไรอย่างเงี้ยมันจริงมันใช่
มันเรียว
แต่อันนี้นอกบทนะอันนี้นอกบท
ในบทมันแบบว่า
มันจริงมันใช่แต่ไม่มีในบท
มันกลมกล่อมมากเลยครับ ชอบมากเลยครับ แบบจากคนอีสานก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ติดใจตรงไหนเลยครับ ในการแบบดำเนินเรื่องมาทั้งหมด
บ้านนี้บ้างค่ะ
บ้านนี้
แนะนำตัวเลยลูก
สวัสดีค่ะ ลิซ่าค่ะรับบทเป็นสาลี่ค่ะ ก็เป็นพี่สาวของแหลม ก็จะเป็นแบบว่าคุณครูเป็นพี่สาวคนโต จะคอยให้คำปรึกษาแหลมมาตลอดค่ะ แล้วก็เป็นแบบว่าคนที่คอยห้ามแบบว่าอย่าอย่าทะเลาะกันหยุดค่ะ เรารักความสงบ
ครับ เต้ครับรับบทเป็นหมูแจ๊ดครับ เป็นตำรวจครับในเรื่องก็รักความถูกต้องครับ อยากให้ยุติธรรมที่สุดครับ เป็นเพื่อนสนิทของบักแซบครับ
จะไม่แย่งพระเอกหรือเปล่า
จะบอกคนของเรา
จะบอกว่าคู่เนี้ยครับ คู่เนี้ยเขาจะเป็นอะไรที่แบบสมมติว่าคู่นี้เขาตีกันใช่ไหมตีกันหนักๆแล้วพอตัดภาพมาที่คู่เนี้ยเขาจะเป็นเบรกอ่ะจะเป็นแบบน้ำตาลสาดเข้าไปในความเปรี้ยวความเผ็ดอะไรเงี้ยเออข้างรักคือน่าเอ็นดูอ่ะพอตัดมาคู่นี้อะไรแบบเออน่าเอ็นดูได้พักเหนื่อยหายใจจากคู่นี้
เดี๋ยวนี้บอกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง
เป็นอย่างนั้นจริงคือเขาตีกันเนี่ยหวานฉ่ำ
อืม
อ่ะอยากให้เล่นกับสมิธฝาก
ละครเป็นภาษาอีสานหน่อย
จ้ะ
ก็
ยากไหม
ได้
ได้
ก็ฝากผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหล่าขาซิ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนำเด้อ
ค่ะก็เรื่องนี้ม่วนอีหลีม่วนคักม่วนที่สุดอยากให้ได้เบิ่งกันเด้อแบบมาสวดสวดๆน้ำกันจ้า
เมื่อไหร่จ๊ะ
เมื่อไหร่จ๊ะ
วันที่10ครับวันที่10มิถุนายนครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
แล้วเราสวยๆกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก
มองมองตรงค่ะมองตรงมองตรง
เขายังนะ
เราไม่มองกล้องไม่มองตรงเราเป็นคนหัวไว
ของกล้องนี้หน่อยนะคะกล้องนี้หนึ่งสองสาม
เออบอกว่าไม่ได้บอก
กล้องนี้เลยนะคะ
บอก
มองตรงมันจะเหมือนกงยู
มันบอกฝนตกมา
ต้องนี้ครับต้องนี้ครับ
คุย
ขอบคุณครับ
ไปทางไหนวะ